ไปดูสถิติกันก่อน แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อือฮึ
การคาดเดา
อืม
ของออปต้าแล้วก็ร้านรับพนันถูกกฎหมายทั้งหลาย
ครับ
ทั่วยุโรป
อืม
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วไหมความจริง
ให้ใครเป็นต่อครับ
เขาให้สเปน
เต็งมากกว่าอังกฤษ
ใช่นะครับคือคือถ้าทางออปต้าเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไปจำลอง
อ่า ครับ
หมื่น แมตช์อ่าแล้วก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์
อืม อืมหนึ่งหมื่นแมตช์เลยเหรอ
ส่วนทางด้าน หมื่น แมตช์
โอ้โห เยอะนะ
เขาเคลมมาตลอด
อ๋อ
ให้เตะกันไป
sample size เยอะมากเลยนะเนี่ยอืม
ใช่นะครับผมก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยกให้สเปนมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ยูโรในครั้งนี้มากกว่าอังกฤษ แล้วก็ยกให้แฮร์รี่เคน
ครับ
มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลดาวซัลโว
โอ้โห คือเคนก็ได้วัดใจจนถึงนาทีสุดท้ายไง นัด
เออใช่นะ
เออ เพราะคนอื่นเขาตกรอบกันไปหมดแล้ว
คนอื่นตกรอบไปหมดแล้ว ก็มีนี่ไง ยังเหลือดานิโอโม่ปะ
ใช่ครับ
ดานิโอโม่ของสเปน
โอโมก็ยิงต่อเนื่อง และมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเปดี้
ครับ
goodbye ไปแล้ว
ใช่ครับ
คือถ้าพูดถึงเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเต็งหรือว่าแบบการคาดเดาว่าใครจะเป็นแชมป์เนี่ยออปต้านะครับเขาให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยทำนายระหว่างทีมชาติสเปนกับทีมชาติอังกฤษนะครับผม
ครับ อื้อหือ
เขาบอกว่า
แถวขวานะ
สเปนเนี่ยอ่าสเปนเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ถึง หกสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห แล้วอังกฤษ
ในขณะที่อังกฤษมีโอกาสเพียง สามสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์
อู้ อันนี้ถือว่าแอบแปลกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
อ่า
ถ้าเราตีเป็นแบบว่าไม่ต้องดูคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
มันเกือบจะ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะ เพราะว่าทีมนึงเก่ง
ใช่
ทีมนึงคนเขาบอกว่ามากับดวง เฮงมา
อ่า
เต็มที่ก็แบบ
ใช่
เอ่อ ห้าสิบ กับเท่าไหร่ สี่สิบห้า กับ
คือ
ห้าสิบห้า ไหม
คือผมก็เข้าใจนะ คือถ้าใช้ใช้แบบซุปอย่างซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันใช้แบบเป็นแมตช์จำลองอย่างเงี้ยหนึ่งหมื่นแมตช์อย่างเงี้ยถ้าใช้นับเฉพาะในทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยคือทัวร์นาเมนต์เนี้ยสถิติอะไรต่างๆของสเปนมันเยอะไง
โอ้ยนี่มันห่างเลยนะ เออ อ่า มันดีกว่า
อย่างสิบสามมันยิงไปสิบสามลูกแล้วอย่างเงี้ย
เออยิงเยอะ
ใช่ไหมต้องการอีกแค่ลูกเดียวก็จะทาบสถิติที่แบบยิงประตูสูงสุดในยูโรของฝรั่งเศสแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอังกฤษเนี่ยเพิ่งจะยิงไปไม่กี่ลูก
ใช่ ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วก็สเปน
แล้วก็มีจากจุดโทษด้วย
สเปนเนี่ยนอกจากยิงสิบสามแล้วเนี่ยยังเสียน้อยด้วย
ครับ
เสียสามลูกไหมสองสามลูกนะถ้าจำไม่ผิด
อืม ครับ
คือมันก็พอเข้าใจได้ว่าพอมันเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาจากการคำนวณฟอร์มในทัวร์นาเมนต์เนี่ยสเปนมันหกสิบกว่ามันก็มันก็สมเหตุสมผล
อืม
แต่ว่าถ้าเรามองด้วยการดูการเล่นในแต่ละเกมแต่ละนัดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สเปนเนี่ยมาตรฐานเล่นดีทุกนัดแต่ว่าอังกฤษมันเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมจากน่าเบื่อสุดๆในแบบในรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็ถึงรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่แบบเหมือนแบบยานอนหลับช้างอะไรที่มีคนแซวอย่างเงี้ยพอเป็นรอบแปดทีมรอบรองมาเฮ้ยมันก็ยิ่งรอบยิ่งรอบรองครึ่งแรกเนี่ยเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยเออมันก็ไม่หลับนี่หว่า
อืม ครับ อืม อ่า เขาถนัดหลังสาม
พอเอาจริงอะไรเงี้ยนะ
ก็กลายเป็นตอนนี้ทีมชาติสเปน โอ้โห ทางคอมพิวเตอร์ได้ให้เป็นต่ออังกฤษ พอสมควรเลยนะครับ
ใช่
หกสิบจุดสามแปด ต่อ สามสิบเก้าจุดหกสอง
ใช่ร้านรับพนันก็ให้สเปนเป็นต่อคือตั้งแต่สเปนฉายในรอบแบ่งกลุ่มเป็นต้นมานี่คือส่วนใหญ่
ชนะโครเอเชีย สามศูนย์
ใช่ส่วนใหญ่เขาก็จะยกให้สเปนเป็นเต็งหนึ่งจากนั้นเป็นต้นมา
อืม
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฝรั่งเศสขึ้นมา
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นสเปนอ่าอังกฤษเนี่ยตกไปตั้งแต่ช่วงรอบแบ่งกลุ่มแรกๆแล้วไปเป็นเต็งสองเต็งสามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ฮะ
แต่ก็ยังไม่หลุดนะไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
เออก็ก็มันเป็นการ
บอลทัวร์นาเมนต์ต้องมีดวงด้วย
นะมันเป็นการวัดกันต้องยกยกนี่เขาเรียกว่าอะไรนะยกคำพูดของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะมาอีกแล้วยกทุกรายการเลยบอกว่าบอลทัวร์นาเมนต์นี่นะจำไว้นะมันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าดีแล้วก็ drop
อ่าจริงฮะ
อ่า
เรื่องจริง
แล้วก็ค่อยไป peak นัดสุดท้าย
อืม
นี่มันถึงจะได้แชมป์
อุ้ยมีหลายมีหลายชาติเป็นแบบนี้ฮะ
อ่าเอาอันนี้ก่อนไหมคนที่คาดว่าจะยิงประตูแรกในเกมนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
เขามีคาดเดาออกมาด้วยนะ
ว่า
ตัวเต็งอันดับหนึ่งก็คือแฮร์รี่เคนรองลงมาก็คือไม่มีใครยิงได้เลยในเวลาอันดับสามเป็นเฟรานตอเรสของสเปน
อืม ครับ อืม
นอกจากนี้ครับเคนยังถูกยกให้เป็นเต็งที่จะเป็นดาวซันโวประจำทัวร์นาเมนต์นะครับมากกว่ากองกลางของสเปนอย่างดานี่โอโมที่ทำไปสามประตูเท่ากันด้วย
อืม
เออ
ก็ไม่แปลกเพราะว่าถ้าหน้าเป้าโมราต้าก็ไม่ค่อยยิงไง
อ่า
ไม่ได้เหมือนแฮร์รี่เคนที่ทั้งจุดโทษทั้งอะไรเขาเหมา
อืมแต่แต่อังกฤษเนี่ยผมว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคือแกเรธ
ครับ
เซาเกตเนี่ยเขาเปลี่ยนได้ทุกคน
อ่า
และเขาไม่ดื้อ
ใช่
เขาไม่ดื้อเขาไม่ฝืนที่จะแบบ
อาทีงี้ชมซะแล้ว
อ่าเอ้าไม่ใช่หมายถึงทำดีก็ต้องชม
อ่า
อ่าทำไม่ดีเราต้องด่าได้นะเอ
อื ม
อไม่ใช่ว่าชมอย่างเดียว
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
คุณนินานี่โอ้โหเขาด่าเซาเกตมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะ
ผมก็ด่า <laughs> คุณไม่ด่า
เอาเหรอ เออผมไม่ด่าเลย
จริงเหรอ
จริง
โอ
ผม้ด่านัดสาม
อ๋อเสมอศูนย์ศูนย์นะ
ที่แบบ ใช่ครับเพราะว่านัดแรกนัดสองเนี่ยผมรู้ว่าเขาลองเทรนต์
กับสโลวีเนียนะ อ่า
แต่นัดสามพอมันเล่นมาสามแมตช์แล้วมันเล่นไม่เข้ากันผมก็บ่น
อ่า
แต่นอกนั้นเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าเซาเกตถนัดหลังสาม
อ่าอ่าอ่า
ตั้งแต่ตอนรับตำแหน่ง สองพันสิบหก แล้วพอเล่นหลังสามนี่ผมมั่นใจมากเลย
อืมแต่มันก็ตะกุกตะกักนะตะกุกตะกักมาแต่ว่ามันก็ยังเข้ามาได้นะแต่แต่ชอบอย่างหนึ่งก็คือถ้าทำดีเนี่ยชมได้ก็คือเซาเกตเปลี่ยนตัว
อืม
เปลี่ยนตัวแบบเปลี่ยนตัวเลยอะ
อืม
แฮร์รี่เคนหมดแรงไล่ไม่ได้เพสไม่ได้อ้าวเอา
ใช่ ถอดออกถอดซาก้าออก
เออ
อ่า
เอาซาก้าออกเอาพาเมอร์เอาอะไรลงมาอย่างเงี้ยมันคือเหมือนแบบเปลี่ยนได้ทุกคนอ่ะ
อืม อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อย่างช่วงนั้นเนี่ยที่เขาเปลี่ยนไอวานโทนี่ลงอ่ะ
อ่า
แล้วมันมาเนี่ย เป็นกุนซือคนอื่นๆเนี่ยก็มักจะต้องใช้ตัวสำรองเดิมนะ แต่เนี่ยนัดที่เจอฮอลแลนด์เนี่ยเขาก็กล้าใช้โอลิวัตกินนะ
อ่าใช่ อ่าใช่
ถือว่าอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งแก๊กที่แบบอ่า
ใช่ใช่
เห็นลายในการวิ่งมันคนละเรื่องไง
เออนะเขาเขาว่าเขาต้องการแบบบอล
ว่าอ่า
press บอลแข็งแรง่นะมาช่วยไล่แล้วก็แบบนี้ไง
ใช อืม
ความเด็ดขาดมันก็สุดยอดจริงนะครับแม่ทำดีก็ต้องชื่นชมนะครับไม่ไม่ดีจะไปชมได้ไงเราเออ
ครับผม แล้วผู้ตัดสินล่ะฮะ จะใช้ใครครับเนี่ย
ผู้ตัดสินนะครับยูฟ่าเลือกฟรองซัวเลติซิเยนะครับเอาแบบ
สำคัญมากเลย
สำเนียงฝรั่งเศสไหม
ครับ
ฟรองซัวเลซิติเยนั่นแหละครับนะครับผู้ตัดสินชาวฝรั่งเศสลงทำหน้าที่ในเกมนี้นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาลงเป่าในเกมรอบแบ่งกลุ่มไปสามนัด
อือฮึ ครับผลงานดีไหม
นะครับ อืม
นัดเปิดสนามเลยนี่
น่าจะ ใช่นัดเปิดสนามก็ดีนะ
ใช่เยอรมันเจอกับสกอตแลนด์
ก็ก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร
ก็ให้จุดโทษเยอรมันไปลูกหนึ่งอะ
อ่านะครับแล้วก็อ่ารวมถึงทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่สี่ในนัดเปิดสนามด้วย
โอ้ครับ
อ่านะครับแล้วก็มีซิริล มูกนิเย่แล้วก็เมดี้รามูนี่สองเพื่อนร่วมชาตินะครับเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน
อืม
โดยให้ซิมอนมาซิเนียกจากโปแลนด์เป็นผู้ตัดสินที่สี่ส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ นะครับก็คือเจโรมบริษัทจากฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีอังกฤษปนเลย
อืม ก็เป็นทีมจากลีกเอิงอะ
อ่านะครับผมก็ทำหน้าที่ได้ดี
ครับ
ผู้ตัดสินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะก็จะมีนัดแค่นัดเจอไอ้เยอรมันกับไอ้ สเปนใช่ไหมที่เป็นปัญหาระหว่างกูกูเรย่ากับไอ้ลูกยิงของไอ้มูเซล่า
อืม ใช่ ก็อันโทนี่เทเลอร์นั่นแหละ
เออว่าจะถามป๊อปอยู่แล้วไอ้
ครับ
ไอ้ดุมฟรีกับ จังหวะได้จุดโทษของอังกฤษป๊อปคิดว่าไง
เอ่อ ตอนแรกผมคิด
พูดไปแล้วใช่ไหม
ผมคิดว่าจุดโทษอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าแกรี่เนวิลเขาก็มองในมุมของกองหลังเขาบอกว่าลูกนี้มันเป็นลูกบล็อก
อืม
แต่สุดท้ายมาดูภาพช้าเนี่ย เออ มันโดนมือซาก้าจริงๆนะ
อ่าใช่
ก่อนที่จะมาถึงแฮร์รี่เคนอ่ะ เออ วีอาร์
แต่กรรมการเขาย้อนไปไม่ถึงไงเขาไปไปโฟกัสที่นั่นก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออจริงๆจริงๆย้อนได้นะ ตามกฎอะเออ
นะครับอ่ะไม่เป็นไรแต่สุดท้ายเนี่ยอังกฤษก็มีดวงนิดๆอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เข้ารอบไปแล้วอ่ะ
อืม
นะ
ครับ
ไปชิงกับสเปนนะครับ
อืม ทีนี้เห็นบอกว่านายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนไม่ใช่มิสเตอร์ซูนักแล้วนะ เป็นเซอร์เคียร์สตาร์เมอร์
ไม่ใช่ ครับ
โอ้โห นี่มาจัดยิ่งใหญ่เลยครับ เขาบอกว่าถ้าหากว่าสิงโตคำรามเป็นแชมป์ในท้ายที่สุดนะครับ ซึ่งพอวันชิง เอ่อ เวลาของยุโรปเนี่ยมันจะเป็น สิบห้า กรกฎาคมนะ ของเราไปคืน สิบสี่
คืนสิบสี่
ใช่ครับ เข้า เข้าเช้า สิบห้า เขาจะบอกว่าอังกฤษนะครับ หมายถึงประเทศนะฮะ
อ่า
จะให้วันที่ สิบห้า ก.ค.เนี่ย เป็นวันหยุดแห่งชาติเลยนะฮะ เพราะว่าถือว่าเป็นวันที่ได้เฉลิมฉลองของแฟนฟุตบอล
ก็คือก็คือได้แชมป์คืนสิบสี่และสิบห้าหยุดเลย
ใช่ครับ
ฉลองกันต่อเนื่องไปเลย
ใช่ ก็ให้วันที่ สิบห้า เนี่ย เป็นวันหยุดแห่งชาติไปเลยครับ
อ่า
เพราะอย่าลืมว่าทีมชาติอังกฤษ
ล้างรา
แม้ว่า ใช่ ฟุตบอลโลกเขาเคยได้หนึ่งสมัยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แต่ว่ายูโรเนี่ยแม้กระทั่งเป็นเจ้าภาพก็ยังไม่เคยสัมผัส
อ่า
บอลยุโรปถ้วยนี้นะฮะ
ใช่ก็คือถ้าสถิติที่ทำเอาไว้เนี่ย
ครับ
ก็คือแกเรธ เซาเกตเนี่ยพา อังกฤษเข้าชิงระดับเมเจอร์ สองครั้ง
ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน
ไม่มีใครเคยทำได้เพราะว่า ยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ปีก่อนที่เซาเกตจะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ย
ครับ
เข้าชิงครั้งเดียวก็คือบอลโลกนี่แหละ
อืม ใช่
โอ้โหสุดยอดนะ
หนึ่งเก้าหกหกอ่ะ เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันอ่ะ เอ้ย
ไม่น่าเชื่อนะ
เซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันตอนนั้นอ่ะ
ไม่ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าอังกฤษจะไม่เคยผ่านเข้าถึง
บ๊อบบี้มัวช่วงนั้นอ่ะ โอ้โห
รอบชิงชนะเลิศ รายการระดับเมเจอร์เพราะ
ก็ส่วนใหญ่แพ้ จุดโทษบ่อยฮะ
พอ พอจะเริ่มเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเต็งตลอดนะ
อืม ใช่
นี่ฮะ แหม
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะฮะ
ครับ
คืนอาทิตย์หลายคนถามผมเข้ามาบอกว่าเออยังไงเหรอ
คืนคืนเสาร์หรือคืนอาทิตย์
ก็คือเป็นคืนอาทิตย์
อ่า
เข้าเช้าวันจันทร์นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์คุณอาจจะต้อง
ครับ